สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Podcast อีกครั้งครับ เราได้เรียนรู้การวิเคราะห์ภายในองค์กรและแก้ปัญหาที่รากเหง้าไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมามองออกไปข้างนอกสู่สนามรบทางธุรกิจครับ ในยุคที่เทคโนโลยีและ เอ ไอ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การอยู่รอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำได้ดีแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณตอบสนองต่อการกระทำของคู่แข่งได้เร็วและฉลาดแค่ไหนครับ คุณเคยเจอสถานการณ์ที่คู่แข่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เหนือกว่า หรือการตัดราคาจนตลาดปั่นป่วนครับ การตอบสนองด้วยความตื่นตระหนกจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ครับ วันนี้เราจะเจาะลึก competitive analysis และ ห้า ขั้นตอนเชิงกลยุทธ์ ที่จะช่วยให้คุณ survive a disruption และเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืนครับ ถ้าพร้อมแล้วมาติดอาวุธด้วยกลยุทธ์การแข่งขันที่เฉียบคม เพื่ออยู่รอดและเติบโตในทุกสถานการณ์กันเลยครับ หนึ่ง. The Disruption Mindset อย่าเป็นเหยื่อของการเปลี่ยนแปลง Disruption คืออะไร ไม่ใช่แค่มีคู่แข่งใหม่ แต่คือการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำสิ่งต่างๆ ในอุตสาหกรรม เช่น การที่ Netflix เปลี่ยนวิธีการดูหนัง หรือการที่ ChatGPT เปลี่ยนวิธีการทำงานครับ กฎข้อที่ หนึ่ง คือ be paranoid not panic จงหวาดระแวงอยู่เสมอ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นให้ตอบสนองด้วยความเยือกเย็นตามระบบครับ คำคมคือ only the paranoid survive ของ Andy Grove นะครับ อดีต ซี อี โอ ของ Intel ครับ ห้า ขั้นตอนเชิงกลยุทธ์รับมือเมื่อคู่แข่งเปลี่ยนเกมนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือ การประเมินความรุนแรง The Impact Assessment นะครับ ความเร่งด่วนให้ใช้ Eisenhower Matrix มาช่วยตัดสินใจว่านี่คือ คิว หนึ่ง คือวิกฤต คิว สอง คือสำคัญ หรือ คิว สาม คือเร่งด่วน แต่ไม่สำคัญต่อเราครับ คำถามหลัก Direct Impact การกระทำของคู่แข่งจะส่งผลกระทบต่อรายได้หลักของเราโดยตรงหรือไม่ Imitation Difficulty เราสามารถลอกเลียนแบบผลิตภัณฑ์ หรือบริการนั้นได้เร็วแค่ไหน Customer Shift ลูกค้าของเรามีแนวโน้มจะย้ายไปหาคู่แข่งรายนี้หรือเปล่า และถ้าใช่เป็นลูกค้ากลุ่มไหนครับ ผลลัพธ์คือการประเมินนี้จะบอกคุณว่าคุณมีเวลาเท่าไหร่ ก่อนที่จะต้องลงมือทำครับ ขั้นตอนที่ สอง นะครับ คือการวิเคราะห์เชิงลึก The Competitive Deep Dive นะครับ เมื่อรู้ว่าผลกระทบสูง ให้ใช้เครื่องมือวิเคราะห์เพื่อเข้าใจคู่แข่งอย่างแท้จริงครับทำ SWOT Analysis ให้กับคู่แข่งรายนี้ S จุดแข็งนะครับ อะไรที่ทำให้พวกเขาทำได้ดีกว่าเราในผลิตภัณฑ์นี้ เช่น เทคโนโลยี Core เอ ไอ ของพวกเขา W จุดอ่อนนะครับ ข้อจำกัดที่พวกเขายังมีคืออะไร เช่น การบริการลูกค้าที่ยังอ่อนแอ หรือราคาเริ่มต้นที่สูงเกินไปครับ T threat อะไรคือสิ่งที่อาจทำให้พวกเขาตกม้าตายได้ เช่น การพึ่งพาเงินทุนภายนอกมากเกินไปครับ The value proposition วิเคราะห์ว่า คุณค่าหลัก หรือ value proposition ที่พวกเขามอบให้ลูกค้านั้น แตกต่างจากเราอย่างไรครับ ขั้นตอนที่ สาม นะครับคือ การสร้างทางเลือกในการตอบโต้ the response options นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยวิธีเดียวกับคู่แข่งเสมอไป การตอบโต้ที่ดีที่สุด มักจะมาจากจุดแข็งของคุณเอง ก็คือกลยุทธ์ S T จาก SWOT Analysis ครับ Option A Attack โจมตีกลับนะครับ มุ่งเน้นไปที่จุดอ่อนของคู่แข่งก็คือ W อย่างเช่นถ้าคู่แข่งแพง ให้เราโปรโมท value กับ price ของเรานะครับ Option B Protect เน้นการรักษาฐานลูกค้าเดิมด้วยจุดแข็งของเราซึ่งก็คือ S อย่างเช่น จัด loyalty program เพิ่มบริการหลังการขายที่ไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับ Option C Retreat and Rebrand ยอมถอยจากตลาดนี้ และใช้ Resource ไปลงทุนในตลาดใหม่หรือ Blue Ocean Strategy นะครับ หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ Option D Collaborate พิจารณาว่าเราสามารถเป็นพันธมิตรกับพวกเขาได้ไหม เพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือการเรียนรู้เทคโนโลยีครับ ขั้นตอนที่ สี่ นะครับ การตัดสินใจที่รวดเร็วและการดำเนินการ the rapid decision and execution ครับ เมื่อมีทางเลือกแล้ว ห้ามใช้เวลาคิดนานเกินไป เพราะ time to market คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ Decision Framework ให้ใช้หลักการ good decision now is better than perfect decision too late นะครับ Execute with agility เลือกกลยุทธ์ที่สามารถดำเนินการได้เร็วที่สุด และวัดผลได้ภายใน สามสิบ ถึง หกสิบ วัน และใช้Kanban หรือ Scrum เพื่อให้ทีมงานทำงานร่วมกันอย่างรวดเร็ว Double down on strengths การตอบโต้ที่ดีที่สุดคือการทำในสิ่ง ที่คุณเก่งกว่าคู่แข่งอย่างไม่มีใครเทียบได้ Your unfair advantage ขั้นตอนที่ ห้า นะครับ การเรียนรู้และปรับตัว The Learn and Adapt Loop นะครับ Disruption ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียว แต่มันคือกระบวนการครับ Post Mortem หลังจากการตอบโต้ ให้วิเคราะห์ว่า กลยุทธ์ไหนได้ผลและกลยุทธ์ไหนล้มเหลว Systemic Change ใช้ R C A หรือ Root Cause Analysis เพื่อถามว่าทำไมเราถึงไม่เห็นสัญญาณเตือนนี้ก่อนหน้านี้ และปรับปรุงระบบการสอดแนมตลาดของคุณครับ Continuous Monitoring กำหนดให้การสอดแนมคู่แข่งเป็น Action Item ใน Weekly Review ของคุณตลอดไปนะครับ สรุปและ Take Away การรับมือกับคู่แข่งที่เปลี่ยนเกม ต้องการทั้งความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาดเชิงกลยุทธ์ ประเมิน Impact อย่าตื่นตระหนก แต่จงประเมินผลกระทบต่อรายได้หลักอย่างรวดเร็ว วิเคราะห์จุดอ่อนคู่แข่ง ใช้ SWOT เพื่อหาช่องโหว่ของคู่แข่งที่เราสามารถโจมตีได้ ตอบโต้ด้วยจุดแข็ง ใช้กลยุทธ์ S T เพื่อตอบโต้ด้วย unfair advantage ของคุณเอง ความเร็ว การตัดสินใจที่รวดเร็วคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าเนื้อหาตอนนี้ทำให้คุณพร้อมที่จะรับมือกับ disruption อย่างมั่นใจแล้ว กดไลค์และช่วยแชร์ตอนนี้ออกไปให้เพื่อนร่วมงานหรือผู้บริหารที่กำลังเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่รุนแรงได้ติดอาวุธด้วย ห้า ขั้นตอนเชิงกลยุทธ์นี้ด้วยนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดตอนต่อไปในซีรีส์ Talent and Growth Mindset ที่เราจะไปเจาะลึก Learning Agility กด subscribe ช่อง Y N J Podcast ของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ